ภูตสาวตามหารัก
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น วิญญาณของหญิงสาวที่เฝ้าติดตามหาวิญญาณของคนรัก มานานแสนนาน เธอเฝ้าคอย หวังว่าสักวันหนึ่งคงได้พบ หนึ่งคนหนึ่งวิญญาณ ทั้งสองเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาวิญญาณที่แสนเศร้า เขาเริ่มเข้าใจถึงความเจ็บปวด และรักแท้ของมัลลิกา และไม่รู้ตัวว่า เขาเองก็เริ่มค่อยๆตกหลุมรักวิญญาณอันแสนเศร้านี้ด้วย แต่เขารู้ว่าเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นคนอยู่ ส่วนมัลลิกาเป็นเพียงวิญญาณ แต่เขาพร้อมจะช่วยเหลือเธอตามหา วิญญาณของคนรัก ที่มัลลิกาโหยหามานานแสนนานนับร้อยปี เมคา ชายหนุ่มวัย 26 ปี อาชีพนักเขียนนิยายแนวสยองขวัญ ที่มีชื่อเสียงพอตัว กำลังมองหาแรงบันดาลใจใหม่ สำหรับผลงานชิ้นต่อไปของเขา หลังจากรู้สึกว่าความคิดสร้างสรรค์ของเขาเอง เริ่มจืดชืดลง เขาตัดสินใจที่จะออกไปหา แหล่งเรียนรู้เพื่อจะเขียนนิยายเรื่องต่อไปของเขา เขาได้เตรียมตัวเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งห่างไกลความวุ่นวาย ท่ามกลางขุนเขาและป่าไม้ ที่ซึ่งเขามักได้ยินเรื่องราว ตำนานต่างๆ มาเป็นประจำ ซึ่งเป็นแหล่งรวมตำนานและเรื่องราวลึกลับของภูตผีวิญญาณ การเดินทางครั้งนี้ช่างดูเรียบง่าย แต่เมคากลับรู้สึกถึงบรรยากาศที่ค่อนข้าง ลึกลับทันที เมื่อมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ผู้คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ที่ผ่านการ พบเจอเหตุการณ์ประหลาดมาหลายครั้ง แต่ก็ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายตามวิถีชนบทของคนโบราณ เมคาได้พบกับชายชราเจ้าของบ้านพักที่เขาเช่าเอาไว้ ชายชรามักจะมีเรื่องเล่าต่างๆให้เขาฟังเสมอ อย่างวันนี้ เขาได้เล่าเรื่องราวที่กล่าวขานถึงตำนานที่ว่ามานานในหมู่บ้านที่ใกล้ๆ แห่งนี้ให้เมคาฟัง ขณะนั่งจิบชาร้อนๆ และดูหมอกยามค่ำคืน ที่กำลัง โรยตัวลงมา ลุงครับ เรื่องที่ว่า ภูตสาวมัลลิกา มันเป็นยังไงหรือครับ เมฆาถามด้วยความสนใจ ชายผู้เฒ่า ยิ้มบางๆ แล้วถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่อง ราวที่ค่อยๆ ปลุกในความคิดของเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางหมอกบางๆ รอบตัวของคนทั้งสอง กลายเป็นฉากแห่งอดีต ลุงได้กล่าวขึ้นว่า มัลลิกาเป็นหญิงสาวที่เคยมีชีวิตอยู่ เมื่อหลายร้อยปีก่อน เธอสวยงาม แต่มีหนุ่มๆมารุมรักเธอมากมาย โดยเฉพาะกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าศักดา เขาเป็นทหารหนุ่มผู้กล้าหาญ ที่ต้องออกไปรบไกล เพื่อปกป้องบ้านเมือง มัลลิกาสัญญากับเขาว่าจะรอ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เคยกลับมา ฮ่า ลุงถอนใจเบาๆ เมฆารู้สึกบางสิ่งบางอย่างในดวงตาของชายชรา ที่เล่าอย่างหม่นหมอง ราวกับว่าเคยเป็นสิ่ง ที่เห็นมากับตา เขาเงียบฟังอย่างจดจ่อ มัลลิกา เธอเฝ้ารออยู่ทุกคืนทุกคืนทุกวัน จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเธอ เธอก็ยังรอ และมองออกไปที่ปลายทางเข้าหมู่บ้าน ที่ซึ่งเคยเห็นเขาเดินจากไป เมฆาพยักหน้าเบาๆ ความรู้สึกสะท้อนใจตามเรื่องราวอันเศร้า ของหญิงสาวในตำนาน หลังจากนั้นแล้วล่ะครับ ชายชรา เอ่ยเสียงแผ่วเบา วิญญาณของเธอไม่เคยไปสู่สุคติ ทุกคืนเดือนเพ็ญ เธอมักจะออกเดินตามหาคนรักของเธอ มีคนเคยเห็นเธอยืนอยู่ ริมทุ่งหน้าหมู่บ้านบ้าง ใต้ต้นไม้บ้าง มองไปที่ทางเก่า ที่ศักดาเคยจากไป พร้อมกับเสียงลมพัดที่เหมือนจะเสียงสะอื้นของเธอ เรื่องราวนั้นทำให้เมฆารู้สึกสะท้าน แม้นไม่ได้เชื่อเรื่องภูตผีมากมายนัก แต่เขาก็เป็นนักเขียนนิยาย เขาสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง พลังแห่งความรักอันไม่สิ้นสุดของมัลลิกา เขาตัดสินใจ ว่าจะลองสืบเสาะหาเรื่องราวนี้ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร คืนนั้นหลังจากกลับขึ้นห้องพัก เมฆาล้มตัวลงนอนพร้อมกับความคิดถึงเรื่องเล่าของมัลลิกาที่ลุงเล่าให้ฟัง ทันใดนั้น เสียงสายลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างทำให้เขารู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างผ่านเข้ามาในห้องนั้น นาทีนั้นเอง เมฆารู้สึกแปลกประหลาด ราวกับมีสายตาคู่หนึ่ง มองเขาอยู่ในความมืดของค่ำคืน ด้วยความอยากรู้ เขาลุกขึ้น และเดินไปที่หน้าต่าง เห็นเงาร่างบางเบาของหญิงสาวที่มีผมยาว สวมชุดสีขาวคลุมเครือ อยู่ปลายริมทุ่งไกลๆ ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปในสายหมอกของเวลาค่ำคืน เมฆาตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อสืบค้นหาความจริงเกี่ยวกับภูตสาวมัลลิกา รุ่งเช้า เมฆายังรู้สึกถึงภาพที่เขาเห็นเมื่อคืน ร่างของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่กลางสายหมอกยามค่ำคืน ทำให้เขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่น แม้นไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นเพียงภาพหลอนหรือวิญญาณจริงๆ แต่ในใจเขากลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ดึงดูดเขาให้ค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องของมัลลิกามากขึ้น หลังจากทานอาหารเช้า เมฆาตัดสินใจไปพูดคุยกับยายแก้ว หญิงชราผู้เป็นญาติกับชายชราที่เขาเช่าอยู่ บ้านยายแก้วติดกับลุง ซึ่งลุงก็แนะนำให้เมฆาไปถามยายแก้ว ซึ่งแกอยู่ในหมู่บ้านนี้มาตั้งแต่ยังเป็นสาว และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เคยเห็นมัลลิกาด้วยตาของตัวเอง เมฆาคิดว่าบางทีเธออาจจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับตำนานนี้ก็เป็นได้ เมื่อเขาถึงกระท่อมของยายแก้ว ยายแก้วนั่งอยู่เงียบๆอยู่หน้าบ้าน พร้อมดวงตาที่เหม่อมองออกไปยังทุ่งนาไกลๆ ด้วยแววตาที่เหมือนกำลังจะระลึกถึงอดีต เมฆาก้าวเข้าไปทักทายเธอ สวัสดีครับป้า และหลังจากการสนทนาเบื้องต้น เขาจึงเอ่ยถามถึงมัลลิกา ยายแก้วครับ ยายเคยเห็นหญิงสาวที่ชื่อมัลลิกาจริงๆไหมครับ เมคาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ยายแก้วพยักหน้าเบาๆ ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวของเธอ ยายเคยเห็น ตอนนั้นยายยังสาว มีคืนหนึ่งนะ ตอนยายกลับจากนา ยายเห็นผู้หญิงคนหนึ่งชุดสีขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ ใกล้ริมทุ่งนา ผมยาวสยาย ชุดขาวสะอาดตา แต่ว่า หน้าตาของเธอดูเศร้าโศกมาก เมคาสนใจเรื่องเล่าของยายแก้วมากขึ้น ยายกลัวไหมครับ กลัวสิลูก ยายไม่กล้า เข้าใกล้กลัว แต่พอหันไปมองอีกที เธอก็หายไปแล้ว มันเหมือนจะเป็นความฝัน หรือว่าภาพหลอน แต่ยายรู้สึกว่ามันเหมือนจริงเหลือเกิน ยายแก้วหันมามองเมคา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความห่วงใยและครุ่นคิด หนุ่มเมืองกรุงเอ้ย การไปยุ่งกับภูตผีวิญญาณมันไม่ใช่ดีนะลูก วิญญาณที่เขาคงอยู่ในโลกนี้มักมีเหตุผลที่พวกเขาไม่จากไปไกล นี่ไม่ได้ถ้าเธอไม่ได้มาเจอมัลลิกาจริงๆ จำไว้ว่าต้อง ระวังใจตัวเอง คำพูดของยายแก้วทำให้เมคารู้สึกสับสน แต่ที่ยิ่งทำให้เขา อยากค้นคว้าหาความจริงมากขึ้นไปอีก ในคืนต่อมานั่นเอง เมคาเดินไปยังต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆริมทุ่งที่ยายแก้วเคยพูดถึง เขานั่งลงข้างต้นไม้ใหญ่นั้น เขาหลับตา และตั้งจิตอธิษฐาน ให้วิญญาณของมัลลิกาปรากฏ หรือว่าให้เข้าฝันเขาก็ได้ หลังจากนั้นเขาลืมตาแหงนมองท้องฟ้า พระจันทร์เต็มดวงสว่างไสว เมื่อเวลาผ่านไป เสียงลมพัดเบาๆ เริ่มแผ่วดังขึ้น เหมือนเสียงกระซิบ ที่เรียกชื่อเขา มาจากไกลๆ ทันใดนั้น ร่างของหญิงสาวในชุดขาวโปร่งแสงก็ลอยมา ปรากฏขึ้นจากสายหมอก เธอยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ใช่แล้ว เธอคือมัลลิกา สายตาของเธอดูเศร้าเลื่อนลอย แต่เมื่อเธอเห็นเมคา สายตานั้นก็เปลี่ยนไป เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความรู้สึกอันลึกซึ้ง เจ้าคือใครเหรอ เสียงของมัลลิกาดังแผ่วเบา ราวกับเสียงลมกระซิบ เมคาลุกขึ้นยืน และมองเธออย่างจริงจัง ข้าชื่อเมคา ข้ามาที่นี่เพื่อต้องการพบเจ้า และอยากจะช่วยเจ้า ข้าอยากรู้ว่าทำไมเจ้าถึงยังอยู่ที่นี่ และข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไร เขาตอบ ด้วยความจริงใจ มัลลิกาเงียบไปครู่หนึ่ง ราวกับชั่งใจว่า จะเชื่อใจชายหนุ่มคนนี้ดีหรือไม่ เธอหันมามองเขา พบสายตาที่ลึกซึ้ง นั้นเหมือนกำลังทดสอบอะไรบางอย่างในใจของเธอ ข้ารอคนรักของข้ามาหลายร้อยปีแล้ว เขาจากข้าไป โดยที่ไม่ได้เอ่ยคำลาสักคำ ข้ารู้ว่าเขายังอยู่ แต่ข้าไม่อาจ รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เป็นเช่นไร ซึ่งเขาเป็นผู้ที่ข้ารักมากที่สุด เสียงของมัลลิกาแผ่วเบา และมีหยดน้ำตาไหลลงแก้มของเธอ ข้าหวังเพียงได้พบเขาอีกสักครั้ง ท่านจะช่วยข้าได้จริงหรือ เมคารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความรัก อันบริสุทธิ์ของเธอและของเขาทั้งสอง เขาตัดสินใจ และคิดในใจไว้ว่า เขาจะช่วยเหลือเธอ ตามหาคนรักให้ได้ ข้าสัญญา ข้าจะช่วยเจ้าถ้าหากช่วยได้ เราจะออกตามหาวิญญาณของคนรักเจ้า ด้วยกัน ตกลงไหม มัลลิกามองเขาด้วยความซาบซึ้ง ขณะที่สายลมยามค่ำคืนพัดมา ผ่านไป ความรู้สึกของทั้งคู่ เหมือนสอดประสานกัน ราวกับเส้นใยแห่งโชคชะตา ที่ผูกพันพวกเขาเอาไว้ แม้จะเป็นเพียงการเดินทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่พวกเขาก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับมัน เมคา และมัลลิกา มองหน้ากันใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่าง และในใจลึกๆของเขา ก็มีความรู้สึกบางอย่าง ที่เริ่มก่อตัวขึ้น แม้ว่าเขาจะรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการเดินทาง ที่ไม่รู้ว่า จะลงเอยเช่นไร หลังจาก คืนแห่งคำสัญญา เมคารู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวเขา แม้การตัดสินใจช่วยเหลือมัลลิกา จะทำให้เขากลัวความลี้ลับของภูตผี แต่เขารู้ว่าต้องเดินหน้าต่อ ชีวิตของมัลลิกา ผูกพันธนาการด้วยความรักที่แท้ยั่งยืน แม้จากการเวลาผ่านไปหลายร้อยปี การที่เขามีโอกาสได้ช่วยเหลือเธอ พ้นจากพันธนาการแห่งรักนี้ เป็นสิ่งที่เรียกร้องจากภายในใจของเขาเอง โดยที่เขาไม่รู้สึกตัวมาก่อน เมคาเริ่มสอบประวัติ ของชายคนรัก ในหมู่บ้านนั้นก่อน เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับศักดา ผู้เป็นชายหนุ่มที่มัลลิการักและเฝ้ารอมานาน เขาพบว่าศักดาเป็นทหารที่ถูกส่งออกไปรบ ในสงครามโบราณเมื่อหลายร้อยปีก่อน แต่ไม่มีบันทึกใดที่ระบุว่าเขากลับมาหรือเสียชีวิตระหว่างทาง ราวกับว่าตัวตนของเขาหายไปจากหน้าปราสาททันที คืนนั้น เมคากลับไปยังต้นไม้ใหญ่อีกครั้งตามที่สัญญาไว้กับมัลลิกา เธอมารอเขาอยู่ในชุดสีขาวเช่นเดิม ผมยาวสลายไปกับสายลม ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ทำให้รู้สึกว่าความมุ่งมั่นของเธอนั้น มีความตั้งใจจริง เจ้ารู้เรื่องราวของศักดาเพิ่มขึ้นบ้างหรือไม่ มัลลิกาถามเมื่อพบกับเขา แต่เต็มด้วยความหวัง เรื่องราวของเขาหายไป ราวกับไม่มีผู้ใดรู้ว่าเขาตายหรือ อยู่ที่ไหน ข้าไม่พบข้อมูลมากนัก แต่ข้าจะไม่หยุดตามหาแน่นอน เมคาตอบด้วยความหนักแน่น มัลลิกาส่งยิ้มให้เล็กน้อยที่แฝงไว้ด้วยความเศร้าและความหวัง ก่อนที่เธอจะชี้ไปที่ทางเดินเล็กๆที่ทอดยาวสู่ป่าลึก มีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งที่ข้าและศักดา พบกันและเคยสาบานว่าจะรักกันชั่วนิรันดร มันอยู่ในป่าลึก ถ้าท่านไปที่นั่น บางทีอาจจะพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ เมคาพนักหน้าอย่างช้าๆ แม้ใจเขาจะ หวั่นไหวแต่ความเชื่อมั่นและความเห็นใจที่มีต่อมัลลิกา ก็ผลักดันให้เขายินดีที่จะเสี่ยง เขาก้าวเข้าไปในป่าลึก โดยมีมัลลิกานำทาง ความมืดค่อยๆเข้ามาปกคลุมไปทั่ว และเสียงสัตว์ป่าที่ร้องก้องกลับไปมาในยามค่ำคืน สายลมหนาวทำให้เขารู้สึกถึงความลึกลับ และน่าเกรงขามของสถานที่นี้เป็นอย่างยิ่ง ทั้งคู่มาถึงบ่อน้ำเก่า ที่ซ่อนอยู่กลางป่า ที่นี่ดูเก่าแก่และลึกลับ บ่อน้ำถูกล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ ที่ขึ้นทึบจนแทบไม่มีแสงจันทร์ที่ส่องถึง มัลลิกายืนมองบ่อน้ำด้วยสายตาที่เศร้าหมอง เหมือนกำลังจะระลึกถึงความทรงจำอันไกลโพ้น ที่ผูกพันเธอไว้กับสถานที่แห่งนี้ ที่ที่นี่คือสถานที่ข้ากับศักดา เคยสัญญาต่อกัน เราสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะรักกันตลอดไป มัลลิกากล่าวพร้อมน้ำตาที่เริ่มไหลริน แต่ในเวลานั้นเธอกลับมีสีหน้าอ่อนหวานขึ้น เมคายืนมองเธออย่างเงียบงัน รู้สึกถึงพลังแห่งรักแท้ที่ทำให้มัลลิกายังเฝ้ารออยู่เช่นนี้ ขณะที่เขาคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดนั้น บางอย่างในบ่อน้ำก็ส่องแสงวาววาวขึ้นมา ดูนั่นสิ เมคาชี้ไปยังสิ่งที่เห็นคือแสงเรืองๆขึ้นจากก้นบ่อน้ำ แม้จะรู้สึกประหลาดใจ แต่มัลลิกากลับพยักหน้าเบาๆ ราวกับว่าเธอรู้จักสิ่งนี้มาก่อน นี่คือแหวนที่ศักดาเคยมอบให้ข้า เป็นสิ่งตอบแทนใจ เขาบอกว่าจะกลับมาหาข้าเมื่อถึงวันนั้น เธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเศร้าปนสุขอย่างลึกซึ้ง เมคาตัดสินใจหยิบแหวนขึ้นมา และยื่นให้กับมัลลิกา ซึ่งเมื่อเธอสัมผัสกับแหวนก็เปล่งแสงสว่างขึ้น ราวกับปลุกพลังอะไรบางอย่างที่หลับไหลอยู่ มัลลิกายิ้มทั้งน้ำตา และกุมแหวนไว้ที่หน้าอก ขอบคุณท่านจริงๆเมคา ข้ารู้สึกเหมือนจะได้พบกับศักดาแล้ว ในขณะที่แสงจันทร์สะท้อนบนใบหน้าของมัลลิกา เมธาไม่อาจจะละสายตาจากใบหน้านั้นได้ ความอ่อนโยนและความเศร้าในดวงตาของเธอทำให้เขารู้สึกถึงความรักอันลึกซึ้งที่ไม่อาจหาได้ในจากโลกนี้ แต่แล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วกาย เสียงแผ่วเบาของชายหนุ่มดังขึ้นด้านหลังของเขา มัลลิกา เมฆาหันขวับไป เห็นเงาเลือนลางของร่างชายหนุ่ม ที่สวมชุดทหารไทยยุคโบราณ ใบหน้าเขาเปี่ยมไปด้วยความรักและความเศร้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชายหนุ่มผู้นั้นคือศักดา วิญญาณของเขาปรากฏตัวขึ้นพร้อมมาพบกับมัลลิกาอีกครั้งแล้ว มัลลิกาสบตากับศักดา รอยยิ้มและน้ำตาไหลอาบแก้มของเธอก่อนที่ทั้งคู่จะโผล่เข้าหากัน วิญญาณทั้งสองเหมือนถูกหลอมรวมด้วยแสงสีทองที่ส่องสว่างขึ้นรอบๆตัวเมคา เมคารู้สึกถึงพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ที่ทั้งสองมอบให้กันและกัน มันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามและสงบอย่างลึกลับ หลังจากช่วงนั้น แสงสีทองก็จาง พร้อมกับร่าง ของศักดาและมัลลิกาที่ค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ เหลือเพียงความรู้สึกอันอ่อนโยน ที่คงอยู่ในใจของเมคา เขารู้ว่าเขาได้ทำในสิ่งที่มัลลิกาปรารถนา และได้เห็นพลังแห่งรัก ที่ไม่เคยหายไปตามกาลเวลา ในใจของเมคาเต็มไปด้วยความรู้สึกดีใจ เขาได้เรียนรู้บางอย่างจากผู้สาว ผู้แสนเศร้า และการเสียสละของเธอ เธอตามหาคนที่เธอรักไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าใด ความรักแท้ก็คงจะอยู่ในหัวใจของคนทั้งสอง รักและสมหวังตลอดไป